ฮะมาต่อกันที่ตอน2คนที่ต่อสู้ร่วมกันนะฮะ เดี๋ยวต้องเอา โห เดี๋ยวลองตั้งค่าเอาแจ้งเตือนออกก่อนนะฮะ มันเกะกะ
忍法迷彩隠れの術。
ปิดแจ้งเตือนก่อนโอเค นี่ก็เตะตัวอ่อนเลยฮะ ฉันน่ะ ลิน สู้เขานะโอบิโตะฉันน่ะคอยเชียร์นายอยู่ตลอดเลยนะ ฉันยัง ตายซะ ช็อตนี้ยังรอฮะคาคาชิเป็นเด็กที่ โหดมาก
カカシ、どうしてここに？
ทำไมถึงมาที่นี่
まあ、
ก็นะฉันปล่อยให้นินจาใจสอบแบบนายไปลุยเดี่ยวได้ยังไงล่ะ
お前みたいな弱虫忍者一人に任せておけないでしょ。
奴はガキのくせになかなかの実力を持ってやがる。
เจ้านั่นทั้งที่เป็นเด็กแต่ดูมีความสามารถพอตัวเลยนะ
念のためだ、大佐。
เพื่อความชัวร์ไทสกิฉันจะลุยด้วย
俺もやる。
ここからは俺がメインで行く。
จากนี้ฉันจะนำให้เอง
バックアップ頼むよ。
ฝากช่วยสนับสนุนด้วยล่ะโอบิโตะ
行くぞ。
ลุยกันเลย อิคุโซ ไหนดูสิอ้าวโอ้ลืมตัวตลอดเลย ต้องเล่นไปทีละอันนะฮะเพราะอัดทีเดียวมันเสี่ยงกับการต้องมานั่งอัดใหม่ เลือด50ทำให้ผู้ศัตรู ตกจับทุ่ม1คาถานินจาของโอบิโตะ1โอเคก็คือเล่นโอบิโตะ น่าจะง่ายกว่า อะไร จับทุ่มมาแล้วฮะ ช็อตแม่งช็อตแม่ง เรียบร้อยมาคาคาชิได้แล้ว
てめえらみたいなガキを戦場に送ってくるなんて。
จะเรียกหินออกมาทำไมวะ
子供であろうと実力があれば。
เอาแหม โดดลงมาก่อนเหรอ โดดลงมาก่อนเหรอ
ことは運動不足。
เฮ้ยใจเย็นดิ โอ้โหเลือดเลือด ต้องทำให้มันร่วงลงมาวะ
岩宿崩し。
いけるよ。やらせるか。
ไปปีนขึ้นไป ต้องอย่างนั้น ต้องอย่างนั้น
相手だからといって気を抜くな。
เอามันไม่ร่วงเหรอวะเมื่อกี้
とはいえ、こいつら本当に。岩屋の迷彩隠れの術。
เออเรียบร้อยเรียบร้อย
やらせるか。
蹴りつけてやるぜ。
อะไรเอ่ย อ่ะเรียบร้อยได้เอสว่ะ
このガキ、
กระตุกเฉย
やっぱ手強いな。
ไอเด็กนี่แข็งแกร่งจริงๆ ชิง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 คาคาชิ
大丈夫だ、この程度。
ไม่เป็นไรแค่นี้
オビト。
โอบิโตะ ตาบอดไปฮะ หน่อยแน่
カカシ、
ไม่เป็นไรใช่ไหมคาคาชิ ตาของนาย
まだ死んだわけじゃない。
ฉันยังไม่ตายหรอก
それよりも気を抜くなよ、
ที่สำคัญกว่านั้นอย่าเพิ่งประมาทล่ะโอบิโตะ
オビト。
かえってこの状況は使える。
เราใช้ประโยชน์จากสถานการณ์นี้ได้ฉันจะจัดการเอา
俺はいつも口先だけでみんなに助けてもらってばっかだ。
อ่านไม่ทันอีกอะ ถูกทุกคนช่วยเหลือมาโดยตลอด
けど
แต่ว่านะ
あの言葉だけは
เพียงคำนั้นเท่านั้น
口先だけにしたくないんだ。
ที่ไม่อยากให้มัน เป็นเพียงแค่คำพูด ตายซะ ในวงแหวนฮะ
その目は。
オビト、
โอบิโตะนาย
お前、
ผูกเนตรวงแหวน
シャリンガンを。ここは
ที่นี่น่ะ
仲間は俺が守る。
ฉันจะปกป้องครอบครัวของฉันเอง
おいおい、マジかよ。
เฮ้ย เรื่องจริงแล้วเนี่ย
やるぞ。
พร้อมนะโอบิโตะ
ああ。
เออ